วิกฤตแห่งชาติน้ำท่วม 8-9 จังหวัดภาคใต้แล้วท่วมหนักจังหวัดที่หนักๆจริงๆนะครับก็คือที่สงขลาโดยเฉพาะที่หาดใหญ่เพราะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
รบกวนขอหน่วยงานเข้าไปช่วยด่วนค่ะเพราะบางคนคือท่วมชั้น2ไปแล้วอะค่ะคุณพี่หนุ่มเร่งด่วนไปที่เขต8ด่วนเลยค่ะพี่
ได้ครับเขต 7เขต 8 นะครับ
เพราะว่าถ้าว่าไม่ได้เข้าภายในวันนี้คือหนูคาดว่าน่าจะมีประชาชนที่แบบอาจจะแบบไม่เหลือชีวิตกลับมาค่ะ
คลองร1ตอนนี้เอ่อล้นแล้วคุณผู้ชมครับคลองเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นคลองที่จะมีการถัดน้ำลงสู่ทะเลสาบสงขลาแต่ตอนนี้พอน้ำที่ฝนตกมาเยอะๆเนี่ยแล้วเรารับน้ำไม่ไหวคุณผู้ชมครับเพราะพื้นที่เนี่ยเป็นเหมือนแอ่งกระทะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยท่วมมาคลองต่างๆที่ต้องระบายน้ำเอ่อล้น
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนในอดีตเราจะเอาความคิดในอดีตว่าน้ำไม่เคยมาถึงน้ำมาไม่เร็วหรอกเราจะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยมันต่างไปแล้ว
ครับ
โลกมันไม่เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้หรือแม้กระทั่งการรับมือน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ความคิดเมื่อ
ครับ
20-30 ปีก่อนไม่ได้
ครับ
สาเหตุแรกก็คือลานีญาอันนี้เราก็คงจะทราบอยู่ว่าประเทศไทยเข้าช่วงลานีญาแต่เป็นลานีญาอ่อนๆข้อที่2ก็คือเรื่องของฝนแช่หมายถึงฝนที่ตกแล้วอยู่กับที่ คือปกติร่องมรสุมเนี่ยมันต้องเคลื่อน ตกที่นี่วันหนึ่งแล้วก็ลงไปมาเลแล้วเคลื่อนขึ้นไปข้างบนแต่นี่ไม่เคลื่อนเลยตั้งแช่อยู่ที่เดิมเนี่ยก็คือแช่เนี่ยหลายจังหวัดที่
มันอยู่ตรงจุดเดิม
คุณหนุ่มพูดมาเนี่ยเป๊ะๆเลยก็เรียงกันอยู่ตรงนั้นนะก็แช่อยู่ตั้งหลายวันปริมาณน้ำฝนมันก็เลยเยอะนะฮะเพราะว่าลานีญามาด้วยและอันที่3เนี่ยก็คือโลกร้อน
ครับ
โลกร้อนเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นเราก็รู้อยู่ว่าโลกร้อน
หนุน อ่าฮะ
มันไม่ใช่หนุนฮะอุณหภูมิน้ำทะเล
อ๋อ
ปกติสมัยเด็กๆเนี่ยผมอยู่กัน28 29หรือเนี่ย31 32เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำมันร้อนขึ้นมันก็ระเหยมากขึ้นนั่นข้อแรก
ครับ อ่าฮะ
ข้อที่2ก็คืออากาศ อันนี้อาจจะไม่ทราบกัน
ครับ
อากาศเนี่ยยิ่งร้อนร้อนขึ้น1องศาเนี่ยมันจุไอน้ำเพิ่มขึ้นได้ 7% เพราะฉะนั้นน้ำระเหยมากขึ้นจุในน้ำได้มากขึ้นไอ้เมฆที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีน้ำอยู่ถ้าเทียบกับ30ปีก่อนเนี่ยอาจจะมีน้ำอยู่เพิ่มขึ้น
ครับ
30-40% ในเมฆคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ของแต่ละที่หาดใหญ่ไปไหนกระทะแน่นอนว่าก็โดนหนักขณะที่อย่างสตูลอย่างอะไรก็โดนเช่นกันนะฮะเพียงแต่ว่าก็แยกแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่
คือถ้าเกิด ครับ อันนี้เป็นกู้ภัยหาดใหญ่นะครับศูนย์อุทกภัยหาดใหญ่นะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยา เนี่ยนะฮะ อันนี้คุณสามารถติดต่อเข้าไปได้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ปริมาณฝนตกสะสม24ชั่วโมงสูงสุดนะครับจะอยู่ที่บ้านบือจะที่จังหวัดปัตตานีนะครับอยู่ที่634มิลลิเมตรรองลงมานะครับที่บ้านคลองหินจังหวัดสงขลาอยู่ที่538มิลลิเมตรและก็ที่บ้านควนดินดำนะฮะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงอยู่ที่486มิลลิเมตร
600นี่มันโหย
ไอ้634 มิลลิเมตรนี่เยอะ
600 นี่ตั้งโอ้โห
เยอะมากอะฮะ
มหาศาลนะฮะฝนตกกันหมด100 200ยังพอว่านี่600นี่มันถึงขั้นที่ว่าไม่รู้จะรับมือยังไงแล้วอ่ะ
ตัวปอเองทำยังไงกันบ้างตอนนี้
ก็ไม่ได้หยุดกันเลยแต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ฝนหยุดแล้วน้ำมันลงแต่คราวนี้เมื่อวานเนี่ยก็คือน้ำเหมือนเพิ่มมาเป็นอีก2เท่าก็หนักกว่าเดิมนะครับตอนนี้เราก็ต้องย้ายจากโรงเรียนวัดคลองเรียน
ไม่ว่าโรงเรียนไปโคกนาว
ที่มีโรงครัวอะไรอยู่แล้วก็ไปวัด
โคกนาว
โค กนาว
ในพื้นที่นี้ฝนยังตกอยู่ตลอด
ตกโทรคุยกันก็ตกตลอดครับ
คือตกนี่ตกหนักเลยไหม
ใช่ครับตกหนักตลอดแล้ว
คือไม่ได้ตกเป็นแบบปลอยๆไม่ใช่คือกระหน่ำอะ
ไม่ครับ กระหน่ำตกหนักครับแล้วก็ โทรไปที่กองบัญชาการที่นู่นเพื่อจะส่งเคสไปเนี่ยก็สัญญาณเน็ตไม่มีเลยไม่มีคือน้ำแรงบ้านเข้าถึงลำบากขนาดเรามีกู้ภัยหาดใหญ่ที่นู่นนะครับมากับเราเนี่ยยังคนพื้นที่ก็เข้าบางทีเขาเหลือช่วยเหลือลำบาก
คือน้ำเนี่ย
นามา
มาจากไหนที่ว่าแรงเนี่ยมันเป็นตรงจุดนั้นเป็นแอ่งกระทะใช่ไหม
เป็นแอ่งกระทะแล้วข้างบนมีข้างบนเนี่ย รับแจ้งว่ามันก็เป็นฝายเป็นเขื่อนเล็กๆใช่ใช่
เป็นเขาเป็นอย่างนี้
ใช่
ครับมันก็ลงมาทีมปอยตึงที่ถึงก่อนเนี่ยที่เป็นพนักงานก็ติดอยู่ข้างใน
ติดยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นวงกลมอยู่ข้างในครับแต่ก็คือข้างนอกก็เข้ามาช่วยเหลือเราไม่ได้เราก็ต้อง
เป็นในกระทะ
ไอ้ข้างในที่เข้าไปเนี่ย
ถูก
กำลังช่วยอยู่เสร็จปุ๊บ
น้ำล้อม
น้ำ
น้ำมาปื๊ดแป๊บเดียว
เข้า ใช่
ออกไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
ตอนเข้าไปเอาอะไรเข้าไป
ก็รถลากโฟร์วีลเนี่ยลากเข้าไป
รถใหญ่
รถใหญ่
ครับ
นะฮะเข้าไปเสร็จปุ๊บตอนแรกเข้าไปได้เพราะเดี๋ยวเอาช่วยคนปุ๊บเดี๋ยวพาออกมาแต่ที่ไหนได้พอเข้าไปน้ำมันมาคราวนี้มันสูงกว่ารถแล้ว
เรือ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าติดข้างในนั้นนะก็มีเป็น ไม่ได้สูงอะไรมากก็คือเข้าโรงพยาบาลได้อะไรได้แต่ก็ว่าเราจะออกมาด้านนอก
มันยังพอมีเข้าได้อยู่
มันเจอน้ำสูง
มาเจอน้ำสูงครับรถที่
ใช่
ขึ้นจากกรุงเทพหรือหน่วยงานต่างๆที่ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ก็ติดอยู่ด้านนอกเหมือนกัน
เขายังบอกด้วยนะคุณผู้ชมครับว่าพอน้ำมันท่วมสูงขึ้นมาเรือที่จะเข้าไปเนี่ยมันลำบากเข้าไปไม่ได้ไม่ใช่น้ำเชี่ยวอย่างเดียวพอน้ำสูงขึ้นมารถมันจมอยู่ใต้น้ำท้องเรือเนี่ยมันไปคลูดกับรถที่อยู่ข้างใต้น้ำเรือก็พัง
ใช่ครับ ใช่อุปสรรค
เนี่ย อุปสรรคมันเยอะ
ใช่ครับ
ใช่
มากๆมันไม่ใช่แค่น้ำเชี่ยวอย่างเดียว
ครับ
ยังไม่รวมถึงพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอเห็นว่าเยอะมากเลยใช่ไหม
แมลงสัตว์มีพิษ ใช่ครับ
ครับ
มันมีงูเหลือมอะฮะผมเห็นภาพเมื่อวันก่อนเข้าไปอยู่ในบ้านคนเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมพวกกู้ภัยที่เขาส่งข่าวมาให้ผมว่าไปเจอพวกป่องหลา
อ๋องูหลาม
อ๋อ
งูจงอาง
อ๋องูอ่างูใหญ่
ไอ้งูจงอางใช่
ต่างๆนานาเนี่ยมันก็อยู่ในพื้นที่ของเขาแหละ
อ่าอืม
ครับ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 
ครับ
สวัสดีครับหนูนาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหนูนาตอนนี้อยู่จุดไหนครับ
ตอนนี้หนูอยู่ตรงตำบลคลองแหค่ะ พื้นที่ซอย7เกาะหมีค่ะ
ตอนนี้ตรงจุดคุณเป็นยังไงบ้างครับ
คือมีน้ำไหลเชี่ยวแรงมากค่ะ แล้วก็ตรงในบริเวณหมู่บ้านนะคะส่วนใหญ่จะเป็น บ้านที่เป็นชั้นเดียวค่ะ ก็คือจมหมดแล้วค่ะมิดหลังคาแล้วค่ะ ส่วนบ้านที่เป็น2ชั้นนะคะ ก็คือตอนนี้กำลังจะขึ้นไปชั้น2แล้วค่ะ แล้วก็เร่งแบบว่าขอให้หน่วยงานไปช่วยเหลือที่จะอพยพคนออกมาค่ะ
หนูรบกวนฝากพี่ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ ตอนนี้คือเขต8หาดใหญ่คือเป็นจุดที่หนักที่สุดแล้วค่ะมีชาวบ้านที่แบบ
เขต 8
ใช่ใช่
ใช่ค่ะเขต8ค่ะ รบกวนแบบขอ หน่วยงานเข้าไปช่วยด่วนค่ะเพราะบางคนคือท่วมชั้นสองไปแล้วอะค่ะคุณพี่หนุ่ม
ครับ
คือเขาแบบอยู่บนหลังคากันหมดแล้วค่ะพี่หนุ่มรบกวนประชาสัมพันธ์ว่าให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเร่งด่วนไปที่เขต8ด่วนเลยค่ะพี่
ได้ครับเขต7เขต 8นะครับ
เพราะว่าถ้าว่าไม่ได้เข้าภายในวันนี้คือหนูคาดว่าน่าจะมีประชาชนที่แบบอาจจะแบบไม่เหลือชีวิตกลับมาค่ะ
น้ำมันเชี่ยวออกไปไม่ได้น้ำลึก2 เมตรกว่านะครับพี่ตอนนี้ทุกคนอยู่บนหลังคาบ้านเลยครับพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมจะประสานให้นะ
ครับได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ม
คุณฝนตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตรงจุดไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะพิกัดบ้านฝนนะคะอยู่ถนนคูจีนค่ะ ตำบลบ้านพุค่ะตอนนี้ค่ะฝนติดอยู่ในบ้าน4 วันแล้วค่ะแล้วก็เมื่อคืนก็คือน้ำขึ้นสูงสุดชั้นสองของบ้านนะคะระดับเอวชั้น
คุณอยู่ชั้น2อ่ะน้ำมันท่วมระดับเอวขึ้นมาแล้วถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะสูงมิดบ้านเลยดิทั้งนั้นถูกไหมฮะ
ก็ค่ะแล้วเพราะว่าเห็นวันนี้ค่ะได้รับSMS แจ้งเตือนว่าอาจจะมีน้ำมาค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกเรื่อยๆแต่ไม่แน่ใจว่า
โอ้
จะเยอะไหมอะค่ะ ค่ะ
อยู่กันกี่คนครับ
ที่บ้านตอนนี้มีทั้งหมดรวมเด็กแล้วก็คนแก่ก็13ค่ะ
โอ้โห
13 คนเหรอ
3คน
พอดีว่ามีแบบบ้านใกล้ๆเขาหนีมาที่บ้านด้วยค่ะเพราะว่าบ้านเขาเป็นบ้านชั้นเดียว
อ๋อ
ครับอาหารการกินมีอยู่ไหมน้อง
ค่ะ ตอนนี้มีแค่น้ำค่ะ
อืม
นี่ไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
ถ้าเมื่อวานยังได้อยู่มื้อหนึ่งแล้วก็วันนี้ยัง
เมื่อวานมื้อเดียว
แต่ว่า อ่าใช่ใช่
ตอนนี้13 คนที่อยู่ที่บ้านนะไม่มีข้าวกินแล้ว
มีเด็กเก้าเดือน
มีเด็ก9 เดือนด้วยเหรอ
โอ้
ใช่ใช่
โหมีเด็กอีกเด็กอ่อน
ค่ะ
โอ้ยแล้วน้องยังอยู่
โอเคแล้วมีอะไรให้
<laughs> ก็โอเคอยู่ค่ะ
เดี๋ยวประสานให้ใจเย็นนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รอหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วเด็กตอนนี้มีอะไรกินไหมนมเดิม8 เดือนเนี่ย
ใช่ได้นมอะไรไหมพิเศษ
เขายัง ดื่มนมแม่อยู่อะค่ะก็
อ๋อ
ยังได้อยู่
ดื่มนมแม่
อ๋อเป็นนม
แต่แม่ก็ต้องกินข้าวกินน้ำนะ
ค่ะ
ประสานไปแล้วครับ
อ๋อก็มีน้ำ
ประสานให้แล้ว
ประสานแล้ว
ค่ะ
ประสานให้
ส่งให้แล้ว
ขาดแค่ข้าว <laughs> ได้ค่ะได้
เรียบร้อยประสานให้แล้ว ประสานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะประสานแล้วนะโอเค
ได้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผมเห็นนายณภัทรนะฮะก็ลงละนะครับว่ามีเรืออยู่แล้วก็รู้สึกจะเป็นหลากหลายภาคส่วนแล้วครับที่ช่วยเหลือกันที่คนละมือคนละไม้เนี่ยนายก็เนี่ยฮะลงไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยกำลังติดเครื่องยนต์นี่นะครับขอดูภาพเมื่อกี้หน่อยพร้อมส่งลงไปหาดใหญ่นะครับเมื่อกี้เห็นว่ามีเมพิมายาให้ยืมเป็นสกูตเตอร์ใช่ไหมฮะเป็นเจ็ตสกี
อืม
2 ลำนะฮะแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันให้ด้วย
อืม
ล่าสุดได้กู้ภัยหรือได้ อาสาสมัครแล้วที่เอา
อืม
คือทุกคนช่วยกันหมด
ใช่
ครับ
ตอนนี้คือใครระดมเข้าไปเพียงแต่ว่าไปที่ไหน เอามาแล้วไปหาใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่มันต้องหาต้องเจอต้องมีจุด
จุดประสาน
ใช่
คืองี้ผมก็มองที่บอกครับว่ามันส่วนนอกอะ
ใช่
ที่ระดมเข้าไปอะมันเข้าไปไม่ได้
เออ อืม
มันน่าจะติดเรื่องของน้ำที่มันขึ้นสูงมาก
ครับ
ใช่
อืม
และรถลากเรือมันเข้าไปไม่ได้
แล้วจะต้องทำยังไงตอนนี้
หนึ่งก็ต้องมีคนพื้นที่แหละครับ
อืม
ที่เลือกซอกซอยเนี่ย
อืม
การที่จะไปที่เราบอกหมู่นี้หมู่นี้ตำบลนี้หมู่บ้านเนี่ยครับมันต้องมีคนพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่ก็คนพื้นที่ก็ลำบากอยู่แล้ว นะครับคนที่ระดมพลลงไปเนี่ย ก็ไม่ทราบเรื่องพื้นที่อยู่แล้วเพราะเป็นคนนอก
เข้าใจละ
แต่ของผมมีได้พื้นที่อยู่แล้วเพราะมีมูลที่ที่นั่นอยู่
อ๋อทางนี้เขามีคนในพื้นที่อยู่ในมูลนิธิอยู่แล้วแต่บางคนที่ลงไปอาจจะไม่ได้รู้พื้นที่
ใช่ ไม่รู้พื้นที่
ใช่ครับ
ก็ต้องไปหาคนพื้นที่ในการพาไป
ใช่ครับ หาคนพื้นที่
ถูกครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นต้องไปคลำทางหาไม่เจอกันอีกเผลอๆคุณไปติดอยู่ในนั้นอีกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณบูอยู่ที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงครับ
สามีอยู่ที่ซอย5ลาดยินดีค่ะถนน30 เมตรตอนนี้มีผู้ติดอยู่5คน ค่ะผู้สูงอายุ93เป็นคุณย่าค่ะตอนนี้ ก็คือไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้
แล้วข้างในเขาประสานมาว่าตอนนี้เขาขาดเหลืออะไรยังไงไหมฮะน้ำเนิ้มอาหาร
คือน้ำกำลังขึ้นชั้น2ค่ะแล้วก็อาหารการกินตอนนี้ก็ไม่มีแล้วฝนตกตลอดเลย
โอเคฝากกระจายตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับครับเดี๋ยวน้องส่งมาผม
อันนี้เขาส่งเลยฮะเดี๋ยวเขากระจายเลยตอนนี้นะครับ
ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับแต่ทีเนี้ยคือความเร่งด่วนก็คือผมว่าต้องเอาคนเฒ่าคนแก่คนป่วยติดเตียงเด็กเล็กเนี่ยเอาออกก่อน
ใช่ครับ
ใช่คือบ้านชั้นเดียวแล้วมีคนแก่ด้วยมีเด็กเล็กด้วยมีผู้ป่วยติดเตียงด้วยอันนี้เนี่ยมันต้องระดับ
ครับ ทวีคูณ
ทวีคูณคือ
ใช่
ครับ
ต้องดูปัจจัยเสร็จแล้วก็ม
ต้องรีบเร่ง
ครับ
าคำนวณไม่งั้น มีเรือเท่าไหร่นะ12ลำ
ครับ
จะไปช่วยคนหมื่นคนเนี่ยมันคง
มากกว่าหมื่น
มากกว่าหมื่นใช่
หัวมือ
ผู้ว่าสงขลาแจ้งมานะครับว่าตอนนี้ไม่ใช่หลักพันนะฮะ 80,000 คนรอความช่วยเหลือ
นั่น
ก็ต้องพูดตามตรงนะครับฝากไว้ด้วยคือจริงๆขอบคุณกู้ภัยไว้มากถึงมากมากที่สุดแล้วแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าใจเย็นๆนะเพราะว่า
ครับเราเร่งช่วยอยู่
ก็อย่างที่ทราบข้อจำกัดอยู่แล้วก็ทราบจำนวนคนที่อยากช่วย12ลำ 80,000 คนนี่เฉพาะตัวติ๊กตึงนะฮะอาจจะมีเรือจากอื่นอยู่เนี่
ครับ ที่อื่นด้วย
ครับ
ยแต่ก็
ครับ
80,000 คนเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีล่าช้ามีอะไรก็ขอบคุณ
สวัสดีครับพี่ยอดครับ
ครับผม
พี่ยอดผมกรรชัยนะ
ครับผมพี่หนุ่มสวัสดีครับ
พี่ยอดตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับในพื้นที่
มันมีในตัวเมืองอะนะหลายคนยังอยู่บนบ้านหลายจุดมากเป็นร้อยร้อยจุดนะครับที่เรายังเข้าไม่ได้น้ำเป็นน้ำมีกระแสแรงถ้าเราฝืนเข้าไปเนี่ยเราเสี่ยงเข้าไปหนึ่งรอบและพอเวลาที่เราเข้าไป
ครับ
ปั๊บเรารับคนออกมาทีนี้จะเสี่ยงเป็นอันตรายเราก็เลยประเมินว่าเรายังไม่จุดไหนที่อันตรายเรายังไม่นั่นก่อนผมก็เลยตอนนี้เอาจุดที่เราสามารถลุยเข้าช่วยได้นะเราจะเข้าไปช่วย
จุดที่บอกว่าเข้ายากเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีหรือเรือหรืออะไรเนี่ยเข้าไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ล่าสุด อันล่าสุดแมปวันนี้
เจ็ตสกีพอได้แต่ก็อันตรายครับ
ทีนี้สถานการณ์แบบนี้มันจะอยู่ดูทรงแล้วมันจะอยู่กี่วัน
คุณผู้ชมครับผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก5ครับพี่
5 วัน
5 วันนี่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ฮะคือ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้กินข้าว 3-4 วันนี่ก็คนเฒ่า
ไม่ได้
แย่แล้ว
คนแก่ลำบากแล้ว
ใช่ 5 วันไม่ได้แล้ว
ลำบากนะครับใช่นี่แค่ 3-4 วันนี้ก็เริ่มกันอยู่ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว โอ้ผมว่าลำบากมากนะเนี่ย
ถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องใช้โดรนนะฮะ
ครับ
โดนขนของ
โดนขนของ
เออมีโดรน
โดนขนของพวกโดรนเกษตรโดนอะไรพวกนี้เขาขนของได้แล้วก็หน่วยงานต่างๆก็
แบบโดรนก็มี
หย่อน
พอมีคนเอกชนมีเยอะแยะ
เอาหย่อนของให้เขา
หย่อนของอย่างน้อยที่สุดก็ต้องหาอาหารหาอะไรแล้วคนป่วยที่ต้องการยา
ใช่ ใช่
ให้เขาประทังไปก่อน
ประจำ ต้องประทังก่อนถ้าเกิดเข้าไม่ได้จริงๆต้องประทังพี่หนุ่มก็รู้อยู่จะอยู่ไปได้ไง5
ใช่
วัน
สวัสดีครับท่านครับตอนนี้เนี่ยนะฮะมีคนที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยหลากหลายซอกซอยแล้วกู้ภัยเข้าไปไม่ถึงด้วยครับท่านจำเป็นต้องใช้โดรนทางฝั่งของภาครัฐตอนนี้เราพอจะประสานหรือว่าหาหรือมีอะไรยังไงบ้างไหมฮะในการที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้
ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีโดรนประสานงานโดรนนะครับจากทางภาคเอกชนนะครับ
ครับ อ๋อ
เรามีหนึ่งตัวครับก็คือได้ช่วยไปได้แค่บางส่วนนะครับ
ไม่พอ ครับครับ
เพราะเท่าที่ผมสอบถามคือศักยภาพของโดรนเนี่ยบินได้ประมาณสัก2 กิโลเมตรนะครับที่สามารถที่จะ ขนอาหารไปส่งได้ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นคือตอนนี้โดรนอาจจะต้องมีการระดมในภาคส่วนของภาคเอกชนด้วยนะถ้าภาครัฐยังไม่มีหรือไงก็ตามแต่ผมว่าจำเป็นนะท่านเพราะเมื่อกี้เนี่ยท่านที่ผมฟังเนี่ยนะฮะบางท่านเนี่ยคือแผลกดทับเนี่ยเริ่มเน่ามีกลิ่นและไม่มียาอาจจำเป็นต้องเอาโดรนบินก็ไปส่งยาให้เขาด้วยครับท่าน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผมคือตรงนี้ในส่วนของโดรนเองนะครับผมพยายามที่จะประสานงานกับภาคเอกชนนะครับแล้วพยายามจะเดี๋ยวจะขนโดรนเข้ามาในพื้นที่นะครับ
แล้วประสานหาทางนายก สมาคมอากาศยานไร้คนขับก็คือโดรนนั่นแหละนะฮะอาจารย์เคนอ่ะดีเลย
ครับ
รบกวนพอจะมีโอกาสที่จะหยิบยืมหรือช่วยเหลือยังไงบ้างไหมครับท่าน
ตอนนี้เราวางแผนที่จะระดมชาวโดรนที่มีโดรนลำใหญ่ๆนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ มีแจ้งมาเราก็กำลังจะรวบรวมโดรนที่มีขนาดใหญ่ที่พอจะนำโยกย้าเนี่ยนะครับไปช่วยสนับสนุนก็อยู่ในระหว่างการประสานครับคุณหนุ่มซึ่งตรงนี้มีจิตอาสาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ประเด็นก็คือหนึ่งเรื่องการเข้าไปในพื้นที่เรื่องการเข้าไป บินเนี่ยถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ปกครองหรือเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจนะครับสามารถอนุญาตให้เราบินในเขตห้ามบินซึ่งถ้าหน่วยงานปกครองมองว่านี่เป็นภารกิจ สำคัญเร่งด่วนแล้วก็รับรองนะครับผู้ที่เอาโดรนไปเนี่ยเขาก็จะสบายใจในการบินเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยไม่มีการรับรองไปบินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะมีปัญหากับหน่วยงานอื่นๆได้นะครับ
โอเค โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมประสานปภ.ให้อ่ะเดี๋ยวผมประสานภาครัฐให้ในการที่ขอโดรนขึ้นเป็นกรณีพิเศษเพราะมันจำเป็นต้องช่วยเหลือคนแล้วอะฮะ
ครับครับครับดีครับ ครับครับได้ครับยินดีครับ
ผมก็เชื่อว่าทุกภาคส่วนก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันเต็มที่ภาคเอกชนก็ร่วมมือร่วมใจกันทุกที่นะฮะกู้ภัยทุกกู้ภัยส่วนที่กำลังจับมือกันช่วยเหลือกันเต็มที่
ครับ
ใช่ครับทุกมูลนิธิเลยครับพี่หนุ่มตอนนี้ช่วยกัน
เหมือนกัน ทุกมูลนิธิช่วยกันเต็มที่ลงพื้นที่กันหมดแล้วนะฮะผมต้องกราบขออภัยต้องบอกไว้อย่างหนึ่งด้วยว่า ผมเชื่อว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เห็นเหตุนี้แล้วอยากลงไปช่วยอย่าพึ่งนะครับคือขอให้เป็นหน้าที่ของบุคคลที่เขามีประสบการณ์
อันตรายมาก
ในการที่จะลงไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่านไม่มีประสบการณ์แล้วท่านลงไปเข้าใจว่าจิตใจเป็นกุศลที่อยากไปช่วยจริงๆแต่ใจเย็นๆก่อนผมบอกเลยว่าคนที่อยากช่วยยังมีสเต็ปครับเพราะหลังจากนี้ เจอการฟื้นฟูแน่ๆคุณผู้ชมดูน้ำนี่ตรงเนี้ย
ครับ
เนี่ยนะหมุนด้วยนะ
เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยน้ำวนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดินี่บนถนนนะโอ้โห คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางนู้นส่งกลับมาเรียบร้อยนะครับหลังที่เราส่งข้อมูลไปหาเขาเขาส่งมาว่ารับทราบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับแต่ผมขออนุญาตพิจารณาเป็นเคสเคสนะครับเนื่องจากในแต่ละพื้นที่กระแสน้ำเนี่ยแรงมากโดยเฉพาะในพื้นที่ เขต8นะฮะเขต8ข้ามไปไม่ได้เลย
แต่เรารู้แล้วว่าต้องไปช่วยตรงเนี้ย
เพราะว่า
เรารู้แล้วว่าต้องไปช่วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวหาวิธีให้
ครับ แต่น้ำ ใช่ครับใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆคือตอนนี้เราแค่อยากจะแจ้งให้ฟังว่าถ้ามันช้าไปนิดนึง
ใจเย็น
รอก่อน
ต้องขอรอนิดนึงขอกู้ภัย
รอก่อน เพราะน้ำมันแรงมันเข้าไป
ใช่
ครับ
ลำบากมาก
อยากให้คุมสติไว้นะฮะทุกคนใจเย็นๆ
ครับ
ใจเย็น
คุมสติเพราะว่าถ้าเกิดหลายวันแล้วเขาจะรู้สึกแพนิคแล้วมันจะยิ่งพาไปใหญ่ใจเย็นๆคุมสติไว้ความช่วยเหลือไป
เออ
กำลังเข้าแน่นอน
แน่นะฮะ
ครับ
ครับ
ใจเย็นๆอย่าตกใจอย่าเครียดจน
ครับ เข้าใจ
ขาดสติ
เกิดปัญหา
คืออย่างนี้ฮะความช่วยเหลือกำลังเข้าไปถึงกำลังไปนะฮะมันอาจจะช้าอาจจะตะกุกตะกักแต่ทุกคนไม่ทิ้งส่วนภาคส่วนอื่นๆเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องเข้าไปถึงตัวญาติของคุณแน่ๆและตัวผู้ประสบภัยแน่ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ